กลับมาใน EP ที่ 7 7ไหมนะ 7 7 7 7 ใช่ไหม ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้อะ EP นี้เราจะมาเริ่มกัน ด้วยการตามหาเชียหนาน ที่นั่งเรือมากับเรา ไปลุย อันนี้ อ่ะ เราก็ต้องขยับอันนี้มาก่อน ไปไปไปตามหา ตืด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 อุ๊ย อะไรอ่ะ ไม่มีเหตุผลที่จะกลับไปทางป่าอีก เอ้า ไม่มีเหตุผล แล้วเนี่ย อ้าว เอ็น เอ้า เชียหนาน เย้ คาโต้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเก็บไว้ไปตื่นเต้น ในการเปิดแผนที่ เราก็ขยับไหม กดผิด อันนี้เหรอ หรือว่าอันนี้ลง นี่ปะ โอ้ อุ๊ยได้เฉยเลยอ่ะ นี่ไง ฉันเจอบางอย่างมาเร็ว มาเร็ว ฉันคิดว่าฉันจะหา Volcano Wing อะนะ แต่มันหายไปไหนไม่รู้น่ะ ก็เลยจะมาหาวิธีทำน่ะ ก็คือตึ๊ดๆๆๆๆไปเอาเองเด้อ ก็คือ จะไปด้วยกัน แต่เธอไม่ไป โอเค เหมือนจะต้องไปป่าไหม อันนี้ก็คือไม่รู้ว่าชั้นไหนใช่ไหม เราก็ต้องขยับอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้มาไว้นี้ โอเค แล้วก็ขึ้น ยังไง Little ไอตัวนี้ ไอผมจุกนี่ก็คือต้องไป chapter ถัดไปแล้ว แล้วก็ไปหาบางอย่างที่อยู่ในป่า แล้วเธอก็จะเจอเพื่อนเธออีกครั้ง แล้วก็กลับมาที่ Wildwood หลังจากนั้นก็ไปหา Granny ก็คือเราต้องไปป่าอีกรอบนะครับ ไปป่า ไปป่าแล้วก็น่าจะมาเกิดตรงไอ้ทางเมื่อกี้ข้างล่างอะ น่าจะใช่นะ ไป ป่า โห ลืมไปแล้วอ้อ กระผมลืมไปแล้วอะครับ อันนี้ละกัน มันจะได้ต่อเนื่อง เดี๋ยวเราต้องตัวนี้ก็มาเลย นี่ไงลุง อ้าว สวัสดี เราเจอกันอีกครั้งแล้วในป่านี้ ฉันมาตักน้ำ ไปฉันมาส่งไปข้อความไหม เผื่อจะเจอเชิร์ฟน่ะ เพราะว่าตอนนี้พวกเราน่ะไฮเดรตหมดแล้วแห้งเหี่ยวแล้ว เอ๊ะ มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่เลยอะ นี่เราต้องไปที่นะ เดี๋ยวเราเอาแล้วก็เอาอันนี้ขยับมานี่ แล้วก็อันนี้ขยับมาก่อน เผื่อมันช่วยให้อะไรเกิดขึ้นได้ ไม่สิ อันนี้ปะ ไม่ก็เราจะลงไปหาอีกากัน วินี่ไง อ้าว ไอตัวเล็ก อ้าว หนูก็นึกว่าลุงจะคุยอะไรกับหนู อาโธ่ลุงอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย ทำไมป่าหลบให้เราอ่ะ อ๋อ เลิศ ป่าหลบให้ฉันหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Volcano Pass Elsewhere ทางอื่นนะ คุณเชิร์ฟ คุณเชิร์ฟอยู่ที่ไหนคะ นี่ไงต้อง pairing symbol นี่ไง ฮู้ฮู้ medium size tree แล้ว แล้วก็ ยังคงแข็งแรงแล้วก็เติบโตอยู่ต่อเนื่อง เฮ้ย ไม่ได้ เราต้อง ลุง อะไรอะ ส่งข้อความเหรอ เชิร์ฟไม่อยู่ แต่ว่า Vulture อยู่ทางเหนือของ อยู่ทางออกเฉียงเหนือ ออกเฉียงเหนือของแม่อะ ไปเลย ออกเฉียงเหนือของแม่เหรอ ออกเฉียงเหนือของแม่ก็ต้องไปทางนี้ ใช่ไหม ออกเฉียงเหนือนี้ปะ นี่ไง มาค่ะ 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 อ้าว วูดดี้ วูดดี้ เชิฟยินดีดีใจที่ได้พบคุณอีกรอบนะครับ มา ผมน่ะชอบแอบอยู่ในตรงนี้เงียบๆนะครับ เพื่อดูแม่โตครับ เธอคือแบบโตช้ามากเลย แล้วก็ ต้องแบบเงียบมากๆเลยอะครับ แต่เชิฟคิดว่าถ้าแบบไปเที่ยวนะครับ กลับมานะครับ กลับมาที่ป่า ก็จะเจอบางคนนะครับ ที่กำลังยืนดูต้นไม้อยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขามายืนดูทำไมอะครับ แปลผิดหมดเลยครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ Volcano เชิฟเคยเห็นอยู่นะฮะ แต่เชิฟไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวเชิฟลองถาม ป่าให้นะฮะ โอ้ย มีใครเห็น อะไรนะ ไม่ใช่ The Watcher been teaching Chirp a bit ตริ ตรีตรอง ตีตรอง อ๋อ วิธีพูดกับป่าเหรอ อ๋อ ป่าบอกว่า ผึ้ง กับแม่มด โอ้ อ๋อ เชิฟ เชิฟกำลังจะเรียน เชิฟกำลังพยายาม กำลังเรียนอยู่อะครับว่า วิธีคุยกับป่าน่ะ แต่ก็ไม่ชัวร์นะว่าความหมายมันจะตรงไหม แต่ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเชิฟวาดให้นะฮะ อันนี้คืออะไรอะเชิฟ <laughs> พอดีเชิร์ฟ เชิร์ฟต้องไปกลับไปดูแม่แล้ว เดี๋ยวเชิร์ฟไปก่อนเนอะ ทุกคน ก็ ดูแลช่วยเหลือเชิร์ฟอยู่เสมอครับ แล้วก็จะมีนกฮูกนะคะคอยคุณดูคุณอยู่นะฮะ แบด บุ๊ก เฮ้ย แล้วมีอะไรเพิ่มไหม ไม่มี หรือว่าเราต้องกลับไป หรือว่าเดี๋ยวนะเนี่ยเรามาคุยตรงนี้ก่อน นกฮูกก็ไม่เคยคุยอะไรกับฉันเลย แม่เข้าใจทุกอย่างแล้วครับ เชิร์ฟว่าเชิร์ฟไม่อยู่อะฮะ แต่ว่าถ้าเจอต้นไม้ที่สเก็ตให้นะคะ ก็ดีนะคะ บอกเชิร์ฟด้วยนะคะ <chuckles> เนี่ยการแปลไม่ถูกเนี่ยทำให้แบบไปเรื่อยไปเปื่อยมาก คุณลุง คุณลุงเห็นปีกไหม ปีก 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 อาร์ชเรน ฝนเทา สกายดรักเคน ท้องฟ้าที่มืดและพื้นป่าที่เขย่า ฉันไม่สามารถ ทำอะไรได้ แต่ว่ามันมีทางออกนะ ลึกลงไป เราไม่ช่วย ไปได้ลุง โอ้ย ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ อุ้ยนั่นไง นั่นไง นั่นไง นี่ไง สั่นสั่น สั่นสั่นสั่น นี่ไง The small hole ไม่ใช่ มี รูเล็กๆอยู่ข้างหลังต้นไม้อันนี้อ่ะ เหมือนจะใช่ที่สเก็ตมาเลย กิ่งของมันถูกบล็อกอ่ะ ก็เลยออกยาก ก็เลยขยับยากเหรอ Heavy move yourself กลับขึ้นไปข้างบนแล้วก็ ไปเอาไอ้เจ้าเชียนามาช่วย นี่ไงลุง จิ้งจอกของฉัน บอกว่าเชิร์ฟน่ะกลับมาแล้ว แล้วก็ฉันจะเป็นผู้ช่วยเขาน่ะ เธอโอเคไหมอ่ะ แล้วเชิร์ฟได้ ให้ภาพวาดต้นไม้เธอมาหรือเปล่า skill เขาดีนะเนี่ย แล้วก็เธอเจอหรือยัง เขาจะอยู่ใกล้ๆริเวอร์น่ะ ก็คืออยู่ใกล้ๆป่า ไอ้ไม่ใช่ป่าไม้ อยู่ใกล้ๆแม่น้ำ ก็คือเราก็จะย้ายแม่น้ำลงมาไม่ได้ โอเค ไป ไปค่ะ นี่เนี่ย เฮ้ย โอ้ ที่วาดรูปนั้นก็คือสิ่งที่ฉันตามหาเชิร์ฟน่ะ ฉันช่วยเธอกลับต้นไม้ได้นะ แต่ว่าต้องตัดน้ำด้วย ก็ฉันมีหมีเป็นเพื่อนเขาแข็งแรงมากเลยแต่ต้องบอกเขานะว่าฉันบอกเธอ ฉันเราจะไม่ทิ้งกันถูกไหม แต่ว่าฉันต้องการความแข็งแรงจากหมีน่ะ แต่ว่าฉันกำลังตักน้ำอยู่สิมันยังไม่ว่าง เธอไปหา watcher คนอื่นไหมที่แคมป์ไฟ สุดท้ายอย่างเลยลุง ลุงไม่ช่วยหนูเลยเรื่องนี้นะ แคมป์ไฟอยู่สกายจ้ะ ขอไปแคมป์ไฟใกล้ๆนะคะ นี่ไง คุณลุง สวัสดีไอ้หนู ยินดีที่ได้เจอกันในป่าผืนนี้นะจ๊ะ ไม่ ฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้เจอเธอซะแล้วอะ ฉันรู้มาแล้วล่ะ แต่ว่าฉัน อะไรนะ ฉันไม่สามารถให้หมีออกไปได้นะ ฉันไม่ได้คุยกับเธอ ไอหมี แต่ว่าเชิฟก็ยังต้องการคนสอนอยู่ใช่ไหมล่ะ ฉันก็อาจจะสอนน่ะนะ คุณเห็นปีกไหมคะ ปีก Volcano เหรอ มันคือที่ที่อันตรายมากเลยนะไอ้หนู แต่ว่าถ้าเธอต้องการที่จะไปจริงๆแล้วนะฉันก็จะไปที่ tunnel อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อุโมงค์ใต้ดิน มันอยู่ที่รากของแม่ที่ connect ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็เธอสามารถไปเจอ New Watcher คนใหม่ที่อยู่แถวๆนั้นเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องไปบอกอะไรเขาล่ะ เขาจะรู้เองว่าฉันน่ะคือWatcher คนเก่านะ พี่หมี พี่หมีไปกับหนูหน่อยนะ อุ๊ย พี่หมีใจดีที่สุดในโลกแล้วว่ะ อุ๊ย ขอบคุณนะคะพี่หมี บ๊ายบายนะ กลับมาอีกแล้วครับ กลับมาอีกแล้วตามคำเรียกร้อง อ่ะ อุ๊ย เซฟวิ่งวะ มีอะไรอ่ะ ข้อความบางอย่างติดอยู่ที่ผนัง แต่ว่ามันมืดมากก็เลยไม่สามารถอ่านได้ นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวเปิดแมปก่อน เราต่ออันนี้ได้ไหม เดี๋ยวนะ เราต้องไปเอาคบไฟก่อน ชึบ เราไปเอาคบไฟ เพื่อที่ไปต่อไฟ อุ๊ยเซเซ่ฉลาดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วเราก็จะได้อ่าน 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 Mountain กำลังมีชีวิต คะ มันช่วยอะไรได้บ้างไหมคะถามจริง ไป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  ไม่สิเราต้องหิ้วไปด้วยแล้วก็ เปลี่ยนแมป อาจจะต้อง เป็นแบบนี้ อันนี้ออกไปก่อน นี่ไหม เอออาจจะได้แล้วก็ ติดไฟมาเรื่อยๆเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยน่าจะต้องค่อยๆ เขาเรียกว่าอะไรนะค่อยๆค่อยๆเปิดไปทีละนิดอะ นี่ไง มันตันแล้วนี่นาแล้วเราจะทำยังไงอะ เราลองเดินนี้ไหม แล้วก็ต่อไปงี้แล้วก็ จะช่วยไหมมันก็เหมือนเรามาทางเดิมเปล่า ไม่งั้นเราต้องเอาไฟไปเสียบคืนที่เดิมก่อนน่าจะช่วยอะไรได้อยู่ เนาะ นี่ไงเราก็จะมีไฟให้เห็นแล้ว 1 2 3 4 5เหรอ หือ 1 2อานี่ไหม 1 2อันนี้3 4แน่ สุดยอดไปเลยครับพี่ชายไป เราก็จะเดินไปแล้วก็ คบเพลิงเหรอคบเพลิงเขาไม่ให้เราแล้วอะ อ๋อมันมีไฟขึ้นแล้วนี่ใช่ไหม ข้างใต้น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ไง5อุ๊ยเราต้องลงไปเลยเหรอไปสู้ๆเฮ้ยช่า ร้อนมากเลยร้อนมากเลย อุ๊ยนี่ไง ตุ๋ม อุ๊ย ตกใจหมดเลยค่ะตกใจหมดเลย เกิดอะไรขึ้นคืออะไร คืออะไร หนูเองค่ะพี่ อ้าว เธอลงมาจาก ท่อแห่งความลับนี่ คุณคือคนที่ ทัมโบบอกใช่ไหม อันนี้คือ Rotting Wooden Chest เขาเรียกว่าอะไรนะ กล่องที่มี กล่อง กล่อง เออ กล่อง กล่อง ก็กล่อง กล่อง นึกชื่อไม่ออกมันต้องพูดว่าอะไรนะ กล่อง กล่อง ก็ต้อง กล่อง กล่อง <chuckles> แห่ ไป เหมือนเราจะต้องขึ้นข้างบน ว้าว อันนี้เหรอ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอะ Ghost Shape Marking on Ground อุ๊ย Well hello สวัสดีจ้า อ๋อ พิงโกะไม่ได้ล้อเล่นจริงๆใช่ไหม นี่คือคนที่มา มาใหม่อะ Welcome Welcome นี่คือ ลาวาที่ Luxury ที่สุดจ้า ผมคือ Lord Famous Luxurious Lava Lord โห ผมทำหน้าที่ดูแล Volcano ครับ คุณคือคนที่ถูกเลือกมาแล้วใช่ไหมครับ พอดีว่าผมก็ไม่ค่อยได้เจอใครนะครับ ผมก็เลยตื่นเต้นนิดนึง พอดีว่าเราเอาหินนะครับ ปิดทางเข้าเอาไว้น่ะ มันก็เลยไม่เคยจะเจอใครเลยนะครับ แล้วก็ขออภัยที่หยาบคายกับชื่อด้วยนะครับ เอาเป็นว่าคืนนี้นะครับ เราก็จะให้คุณได้เติมพลังหนึ่งคืนนะครับ เพื่อที่จะลง ไป ข้างล่างกับผม Attention please attention please ทุกๆท่านพวกเรามีผู้มาเยี่ยมเยือน ที่จะมาพักกับพวกเราคืนนี้ ดูแลเขาให้ดีๆนะ สามารถดูรอบข้างได้เลยนะครับ ไม่ ฉันจะเก็บอันเนี้ย เออ แล้วก็เปิดใช่ไหม นี่ เออ ให้เขาเป็นวันที่โชคดีนะคะ มาดาม โอ้ อย่าลืมนะคะว่าที่นี่ก็คือ Fountain เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำพุลาวาค่ะ ก่อนที่คุณจะ move มันไป แล้วนี่คืออะไรคะ ก็คือให้ลอง sample เราไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงไปนะคะ อันนี้คืออะไร Please ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ข้างล่างมันน่ากลัว อา อ้าว อ๋อ ยังลงไม่ได้ใช่ไหม อันนี้คืออะไร อะ อะ นี่ไหม ฮะ เฮ้ อันนี้คืออะไรอะ Dining Hall เอ๊ย Dining Hall and Kitchen อ๋อ แล้วเราจะไปยังไงนะ อ๋อ Good day นะคะ Madam
เราจะไปทางนี้เปล่า อะไรน่ะ หินก้อนนี้ดูท่าทางว่าจะปิดทางเดินเรานะอ้าวแล้วทำไงอะ อ๋อ กรุณาเดินดีๆอย่าจับอะไรนะครับ ฉันจะจับฉันมีปัญหาอะไรไหมฉันจะจับฉันจะจับ แล้วก็ลงได้ไหมลงได้อีกรอบไหมอ๋อได้เหรอ อ๋อ แล้วต้องทำยังไงอะเดี๋ยวนะ อาจจะเปิดได้หรือไม่ได้เนาะ มันต้องมีอะไรสิต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนอันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ มันมาทางนี้ใช่ไหมครับ Room ก็หนูสำรวจหมดแล้วคุณลุง เอ๊แปลกๆนะ อืม Please forgive my rudeness. We just
ได้โปรดลืมสิ่งไม่ดีเมื่อกี้ไปนะคะ แล้วก็ดิฉันจะพาคุณไปทัวร์ที่ห้องนะคะ แต่อยากจะบอกคุณว่าพวกเราดีใจมากเลยนะคะที่มีคุณ หากคุณต้องการอะไรนะคะเรียกดิฉันได้ค่ะดิฉันคือปิงโก้ ฉันอายุยังเด็กกว่า Palmer Family อะค่ะ ฉันเป็นพี่น้อง แล้วก็ สบายใจได้ค่ะที่จะอยู่กับฉัน แล้วก็ขอให้คุณ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ฉันจะพาคุณไปเที่ยวด้านล่างนี้แหละค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องไปลงไปที่ Grand Lobby ก่อนนะคะเพื่อที่ จะ ไปเจอ Famous Lava Fountain นะคะแล้วก็จะมี น้ำพุช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะก็จะอะไรนะจะเป็นแบบเต็มไปด้วยช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็อย่ากินมันนะคะมันอาจจะทำให้เธอ ตุยเย่ซาลามาตุยเย่ได้นะคะ อ้าว ก็ยังล็อกอยู่เลยอะ อันนี้ไง เย้เย้เย้มาแล้วมาแล้วนี่คือน้ำพุลาวา หากใครที่โยนเหรียญแล้วก็ขอพร ก็จะโชคดี คุณลองสิ คุณลองสิ ได้ ถ้าเธอกำลังหาอะไรอะเขาก็จะช่วยตามหาให้หมด แต่ว่า ต้องอะไรนะ ตามปฏิทินไอเนี่ย ปฏิทิน volcano ใกล้ๆนี้นะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงอยู่ที่นี่ ใจร่มๆนะ เราจะดูแลเธอเอง ไปข้างบนกันเถอะ มันมีลิฟต์ด้วยแหละ แล้วก็ชั้นถัดไปฉันจะพาเธอไปที่ Grand Lobby นะ แล้วก็จะพาเธอไปที่ห้องครัว ขยัน ขยันพา Red Hot Magma Wada is so delicious ไปโอ้อาเก็บมือของดูแลมือของคุณนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้เลยค่ะ <chuckles> Oh my god.